สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันเนาะตอนนี้อยู่วัดเขาวงถ้ำนารายณ์เนาะ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์โบราณสถาน วัดเขาวงถ้ำนารายณ์สระบุรี อะ ข้างในบ่เหม็น เย็น มันเหม็นอยู่นี่ก็เหม็นนั่นล่ะ แต่ว่าข้างในเขา เปิดพัดลมเปิดแอร์บ่ได้กลิ่น เย็นพร้อม
เออผมว่ามันเหม็นอยู่
มันเหม็นอยู่แต่ข้างนอก ข้างในมันบ่มีกลิ่น เจ้าแม่กวนอิม ลานเจริญ สติปัฏฐานหม้องปฏิบัติธรรมเพิ่นเนาะ เป็นหม้องเดินจงกรมเพิ่นนั่นละมั้ง บรรยากาศดีคักพี่น้อง บรรยากาศดีสาธุโมทนาบุญ กับข้าเจ้าที่เพิ่นมาถวายสังฆทานเนาะ มีกลิ่นค้างคาวแค่ข้างนอก ข้างในไม่มี
ข้างในก็มีอยู่นิดนึง
มีแอร์เป่าออก มันเลยไม่เท่าไหร่
สวยนะ
สวย
สวยเลยจะมาแทงนี้แล้วมาเที่ยว
ใช่
ร่มรื่นดี แล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยอะสะอาด
เป็นพระราชภาวนาโกศล
เข้าเลยครับ
ที่นั่งอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อฤาษี
เออคือการเจ้าว่า
เจ้าวาด องค์ต่อจากหลวงพ่อฤาษี
โอเคสวย
ก่อนที่แกจะเสีย แกทักพี่อยู่วัดท่าซุง ทักว่า อ๋อ หนุ่ม จำได้นี่อยู่กรุงเทพใช่ไหม มาถึงนี่เลยนะ แกทักอยู่อุทัย ก็ประมาณจากนั้น 3-4 เดือน แกก็ป่วย เย็น บรรยากาศดี เย็นสบาย โอ้ เย็นเย็นเย็น พระพุทธรูปสวยครับ พระราชภาวนากุศลกับหลวงพ่อฤาษีเนาะ สาธุ โอ้ย พาเบิ่งวัดยาวๆเลย
แต่ไม่ได้หมายความว่ากามาวจรกุศลไม่ดีต่ำ ในกามาวจรกุศลเองนั้นก็มีละเอียดขึ้นไปดังที่ได้พูดมาแล้ว ยกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายๆเรื่องการให้ทานกับการบวช
เข้าได้บ่นะ
คือจิตที่เป็นกุศล ที่เป็นสมาธิจิตยิ่งละเอียดลงไปอีก การที่จิตจะนิ่ง
หลวงพ่อฤาษี
อยู่ในที่เดียวจุดเดียวตามที่ต้องการ ยากกว่าบวชอีก ถ้าต้องการจะบวชไปติดต่อกับวัดไปติดต่อพระพุทธเจ้ากำหนดวันบวช ท่องหนังสือ เกี่ยวกับเรื่องการบวชพอที่จะได้เป็นแนว
นี่แม่มองนี่เข้าได้บ่
ที่จะกำหนดได้ว่าเรา
หารหลวงพ่อ
อืม
ฤาษีหัว
ว่า
อ๋อ
มันได้แล้วมันเปิดแล้ว
ติดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาฝึกตัวเอง
ก็ถ้าเปิดก็เข้าได้นึกว่ามองอันพระปฏิบัติธรรม
มา ตามที่เราต้องการแสดงว่า
แต่ว่าวิหารหลวงพ่อ
ที่จะทำจิตให้หยุดนิ่งอยู่ในจุดที่เราต้องการ
ฤาษีลิงดำ
โอ้ยหอมหลอกดอกลีลาวดี
ยากกว่านั้นอีก และถ้าทำให้หยุดนิ่งได้ ดี จะถ้าหากว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการบวชเนกขัมมะก็เป็นบุญกุศลอยู่ที่จุดนี้แหละที่สำคัญขึ้นไป คือบวชเข้าไปแล้วเป็นกุศลยิ่งขึ้นไปก็อยู่ที่
อ๋อนี่ไง
ทีแรกไปบวชห่มผ้าห่มจีวรเรียบร้อยแล้ว
วิหารหลวงพ่อฤาษีนั่นวิหารหลวงพ่อปาน
ทำวัดทำวาสวดมนต์ไหว้พระ เรียนศึกษามัธยม
ตรงนี้ก็น่าสิเป็นอัน
แต่ว่าจะให้เป็นบุญสูงลึกขึ้นไปก็คือทำจิตให้เป็นสมาธิอย่าง
พระพุทธเจ้าบ่ นี่
อ๋อนี่
ที่ข้าพเจ้าอย่างนี้
วิหารหลวงพ่อฤาษี
ที่จะทำให้นิ่งอยู่ในที่เดียวได้จนนิ่ง ไม่มีความไม่รับอารมณ์ภายนอก
เข้าได้บ่ล่ะ
รูปารมณ์สัททารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ คือไม่รับรู้อะไรข้างนอก
อ๋อเข้าไปถ่ายหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ต้องออกไปไหมคะอ๋อไม่เป็นไรโอเค ฮัลโหลค่ะพี่อึ่ง ฮัลโหลค่ะอันนี้พี่อึ่งดูในเพจหรือว่าอยู่ดูตรงไหนอะคะ อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ๋อถ้าให้เช่าเป็นแบบให้เช่ากิจการนะคะปกติให้เช่ากิจการประมาณ25,000ถึง30,000นะคะ ที่ให้เช่ากิจการ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
เพราะว่า
โอ้ยร้อนร้อน
ลองทำเองก็จะรู้ว่ายาก
ถ้า 5,000นี่คือเป็นรายเป็นหลักๆแล้วล่ะค่ะโทษทีค่ะ
บุญกุศลข้อนี้ยาก ทำไมจึงใช้คำว่า
ครับ
ใช่เพราะว่า
จิตที่เป็น
เอาหรอไม่ใช่ถ้าให้เช่า
บุญเป็นกุศลด้วย
อืม
การสังเกตก็ตั้งอยู่ในที่จุดเดียว
อุโบสถคืออะไร
ทำไมจึงใช้
ลองเข้าไปเบิ่ง
เข้าไปได้ไหม
คำนี้อันนี้ก็เป็นคำบัญญัติขึ้น
มันร้อน มันบ่คืออันอยู่ในถ้ำเมื่อกี้
ไม่ใช่เป็นตัวสภาวะที่แท้จริง
เขาบ่ได้เปิดแอร์ไง
เป็นคำบัญญัติขึ้นเฉยๆให้คนง่ายว่าตั้งอยู่ที่จุดเดียว ที่ใช้คำว่าจุดเดียวในที่นี้เพื่อต้องการที่จะให้เห็น
หึ ก็ลองเบิ่ง
วิธีปฏิบัตินั้นมีหลายอย่าง อาจจะตั้งอยู่ในจุดเดียวตามวิธีของอนุสติ10ก็ได้ อาจจะตั้งอยู่ในที่จุดเดียวด้วยวิธีของกสิณ10ก็ได้ อยู่ในคาถาจะเห็นว่าเพียง
ทำไมมีน้ำ
อย่างละ10 20 2อย่างนี้ก็ตายแล้ว
บ่ได้
ให้จิตตั้งอยู่ในที่เดียว ตามวิธีของ
คือมีน้ำ
อนุสติก็มีถึง10 อย่าง
ฝนตกแล้วฝนสาด
ให้จิตตั้งอยู่ในที่เดียวตามวิธีของกสิณก็มีถึง10อย่าง และจิตตั้งได้อย่างนั้น คือหยุดอยู่ในจุดที่เราต้องการได้อย่างนั้น ไม่ว่าจะเดินไปตาม
ร่มรื่นดีเนาะ
วิธีของ
เออมัน
อนุสติมีพุทธานุสติเป็นต้น
คือเหมาะมาก เหมาะสำหรับปฏิบัติธรรม
หรือกสิณ 10
ใช่นั่งตามก้อนหินเนี่ยแล้วก็
เดินไปตามกสิณ 10มีปฐวีกสิณเป็นต้น
ปฏิบัติธรรมนั่งตามโขดหิน
อยู่จุดเดียวได้
พุล่ะ
กะโลกก็มีพี่
แล้วแต่ว่าวิธี กสิณแต่ต้องมีกสิณก็ต้องมี
บรรยากาศดี
ซึ่งกำหนดขึ้นแล้วก็
<coughs>
จิตจดอยู่ที่จุดนั้น วิธีของพุทธานุสติที่อยู่ในอนุสติจิต ก็จะต้องกำหนดพระพุทธคุณบทของพระพุทธคุณให้จิตนิ่งอยู่ในพระพุทธคุณ ในพระคุณของพระพุทธเจ้าที่เราภาวนา เช่นภาวนาว่าพุทโธ จิตก็นิ่งอยู่ที่พระคุณของพระพุทธเจ้า นิ่งอยู่ที่จุดนั้น จึงใช้คำว่าจุด ยังมีวิธีอื่น เช่นวิธีของธรรมกาย ที่ว่าธรรมกายเนี่ยจิตจะอยู่ที่ไหน
บรรยากาศดีคัก
ต้องมีวิธีของธรรมกาย ว่าจิตจะต้องตั้งอยู่ที่
อันนั้นก็มีแต่แค่น้ำตกบ่
ไหน อย่างที่ได้ยินกันอยู่เสมอ
ท้าวเวสสุวรรณ
ในผู้ที่ปฏิบัติต่อธรรมกายว่าตั้งอยู่ที่ฐานที่7ธรรมฐานที่7นี่
ไปเบิ่งท้าวเวสก่อน
ก็เป็นที่ที่กำหนดขึ้นอีกนะ สมมุติกำหนดขึ้นให้รู้ว่าจิตจะต้องตั้งอยู่ที่จุดนี้
โอ้ย
เป็นการเริ่มต้นอยู่ที่จุดนี้
น้ำตก
แม้ท่านจะได้ยินได้ฟังว่า วิธีของธรรมกายเอง
น้ำตก
บางองค์ก็อธิบายว่าเริ่มต้นที่จุดนั้นก็ได้จุดนั้นก็ได้จุดนั้นก็ได้
สวยๆ
แต่ว่าก็เป็น วิธีของแต่ละที่ที่กำหนดขึ้น
ใจท้าวเวส
แต่ว่าที่กำหนดมาแต่ละนั้นตั้งอยู่ที่ฐานที่7 จิตจะต้องอยู่ที่จุดนี้ จึงใช้คำว่า ไม่ใช่ว่า ตั้งอยู่ที่ฐานที่7นี้ ไม่ใช่คำว่า ตั้งอยู่ที่ ทำเพื่อต้องการที่จะเป็นเท่านั้น แต่ท่านทั้งหลายก็เห็นว่า ถ้าเป็นวิธีของครูจะเห็นว่าตั้งอยู่จุดนั้น ถ้าเป็นวิธีของพระครูหรือของพระครูจะตั้งอยู่จุดนั้น หรือครูของธรรมกายก็ตั้งอยู่ที่จุดนั้น ก็แล้วแต่จะกำหนดขึ้นสุดแล้วแต่ การกำหนด ที่
ต้องย่างไปพุ่นเด้
ของจริงเนี่ย
ฮะ
ของจริงเนี่ย คุณเทพญานาคจ้ะ
อ๋อ พญานาคองค์สีเขียว
ความรู้สึก ที่เป็นวิธีที่ ท่านบัญญัติกำหนดขึ้นเพื่อ ให้เป็นที่เข้าใจแล้วทำให้เกิดความรู้สึก ว่าจะเกิดจุดนั้น จึงต้องทำความเข้าใจกันให้ดี พูดไปแล้วว่าบุญกุศลที่เกิดขึ้นกับใจนั้นเราเห็นได้ยาก แต่เราก็พอจะสังเกตได้โดยใช้สติ แต่สัมปชัญญะ
ไม่พูดแค่ว่าไอ้นี่ มึงรีบไปทำไอ้นี่เลยนะ
เพื่อ
128ขั้นค่ะ สมเด็จองค์ปฐม หน้าตัก 12 เมตร สมเด็จองค์ปฐม
ก็ขึ้นไปตรงนั้นน่ะมาดูที่ประตูเปิดไหม ถ้ามันสแกนหาตัวหนูเจอแสดงว่าเปิด ถ้ามันสแกน ไม่ได้ก็ไม่เปิด
เอาครบเลย ลูกคุ้มหนาใหม่ เบิ่งหนีได้ดอกแอบเบิ่งเอาฮ้อน มันเป็นบ้านแก้ม
บรรยากาศดี ต้นไม้เขียวชอุ่ม เป็นกำลังก่อสร้าง ในท้าวเวส หุ่น พญานาคสีเขียวงามงาม พญานาค สวยงาม มันตกสวยเลย มันตกสวยๆเลย สาธุ ดีดีดี ห้องน้ำอยู่ไสนอน ห้องลานจอดรถวะติ
ต้องบอกพื้นที่หมามันก็เดือดหลังสาวว่า
ต้นไม้ร่มรื่นคัก
แต่ว่าเลื่อนละเอียดลงไป ละเอียดลงไปลึกลงไปนิ่งลงไป กล่าวแบบธรรมดาที่เข้าใจง่ายๆว่าสมาธิสูงขึ้นไปนั่นเอง อย่างนี้ ถ้ายังไม่ถึงขั้น กลางก็ยังไม่ถึงรูปฌานก็ไม่ถึงขั้นกลาง เพราะงั้นที่เราเจริญสมาธิจิตของเรานี่จะเป็นการมาจาก ยังไม่ถึงขั้นรูปฌาน แต่ต้องเข้าใจด้วยนะ ว่าแม
ไปห้องน้ำ
้จะเป็นกามาวจรกุศลแต่ก็ละเอียดขึ้นไป ลึกขึ้นไปอย่างที่ได้ยกตัวอย่างแล้ว เดี๋ยวจะว่าถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับให้ทาน
ร่มรื่นดีพี่น้องต้นไม้ต้นไหลงาม
เราให้ทานก็ไม่ดีกว่าหรือ เพราะเราให้ทานไม่ต้องทำลำบากไปคุมจิตให้สงบ เป็น สมาธินี่ลำบากเหลือเกินเราไปทำทำไมก็เป็นบุญเป็นกุศลเท่ากันไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันต้องเข้าใจให้ดี คือแม้ในส่วนของกามาวจรกุศลนั่นแหละแต่ก็ไม่เหมือนกัน
ใครอยู่ใกล้นี่โชคดีเลย
จะยกตัวอย่างให้เห็นไว้แล้วว่า
มานั่งปฏิบัติธรรมเนาะ
เหมือนกับการให้ทานกับการบวช
วัดสวยดีคัก
ว่าไม่ใช่เหมือนกัน แต่ก็เป็นบุญกุศลที่อยู่ในข่าย
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่
ขอบเขตของกามาวจรกุศล
ในคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับโอ้ยหม้องนั้นคืองามแท้
เดี๋ยวจะว่าถ้าอย่างนั้นเราทำที่ง่ายๆดีกว่า ใส่บาตรสักองค์หนึ่ง
ย่างไปถ่ายคราวหนึ่งพี่น้อง
ก็ได้กามาวจรกุศลจะต้องไปนั่งภาวนาทำไม
คราวเดียวคราวเดียว
ภาวนาเบื่อเปล่าๆหลังปวดหลังแข็งปวดหัวเปล่า ไม่สามารถจะคุมจิตให้นิ่งอยู่ได้ ต่างกัน
บรรยากาศดีครับ
เป็นกามาวจรกุศลนั่นแหละแต่ว่าสูงต่างกัน ต่างกันไปอีก
สุขายิม
ถ้าจะเทียบง่ายๆอีกทีหนึ่งเทียบในทางวัตถุ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจจะสับสน
เหมาะกับการ
เหมือนกับผ้า เอาง่ายๆว่าผ้าสีขาวอย่างเดียวก็แล้วกันสีอื่นมาก
มานั่งกรรมฐานอีหลีพี่น้อง
เอาผ้าสีขาว ผ้าสีขาว
เหมาะคักเหมาะแน่
เหมือนกันเป็น แต่
คือดีอ่ะ สวัสดีครับ